สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกข้อมูลที่ค่อนข้างน่ากังวลชุดหนึ่งนะคะ เริ่มจากข่าวอุบัติเหตุล่าสุดเลย เครื่อง Boeing 787 Dreamliner ของ Air India เที่ยวบิน AI 171 ที่อาเมดาบัดนะคะ
ครับ โศกนาฏกรรมครั้งใหญ่เลย มีผู้เสียชีวิตเยอะมากตั้ง 240 กว่าราย
ใช่ค่ะ แล้วเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นท่ามกลางคำถามเยอะมากเกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยของ Boeing เอง ซึ่งข้อมูลส่วนใหญ่เนี่ยมาจากพนักงานข้างใน หรือที่เราเรียกกันว่า whistleblowers หรือผู้เปิดโปงนั่นแหละค่ะ
ครับผม วันนี้เราจะมาดูเรื่องราวของผู้เปิดโปงคนสำคัญสำคัญกัน โดยเฉพาะการเสียชีวิตที่ดูผิดปกติมาก ๆ ของสองรายล่าสุด แล้วก็การปฏิบัติที่เขาได้รับจากบริษัท รวมถึงข้อกังวลด้านความปลอดภัยที่พวกเขาหยิบยกขึ้นมาด้วยครับ
ค่ะ เป้าหมายการคุยของเราวันนี้ก็คือ อยากจะทำความเข้าใจสถานการณ์ของผู้เปิดโปงเหล่านี้ แล้วก็ลองดูว่า เอ๊ะ ข้อกล่าวหาของเขาเนี่ย มันอาจจะเกี่ยวกันไหมกับเหตุการณ์ล่าสุดนี้นะคะ เริ่มที่คนแรกก่อนเลยไหมคะ คุณจอห์นบาร์เนต
ครับ จอห์น บาร์เนตอดีตผู้จัดการฝ่ายคุณภาพเลยนะ ทำงานกับโบอิงมา 30 กว่าปี
โห นานมาก
ครับ เขาเป็นคนออกมาเตือนเรื่องปัญหาคุณภาพของ 777 Dreamliner โดยตรงเลย เช่นว่ามีการใช้ชิ้นส่วนที่ไม่ได้มาตรฐาน หรือว่าปัญหาเกี่ยวกับระบบออกซิเจนบนเครื่องบิน
แล้วเรื่องน่าเศร้าก็คือเขาถูกพบเสียชีวิตใช่ไหมคะ
ใช่ครับ น่าสลดใจมาก คือเขาถูกพบเสียชีวิตในรถบรรทุกของตัวเองเมื่อเดือนมีนาคม 2024 ตำรวจเนี่ยสรุปว่าเป็นการยิงตัวตาย
ค่ะ
ครับ แต่ประเด็นคือมันเกิดขึ้นระหว่างที่เขากำลังอยู่ในช่วงให้การในคดีที่ฟ้องร้องโบอิงอยู่พอดีเลยนะ แล้วก็มีเจอจดหมายที่เขียนแสดงความไม่พอใจต่อบริษัทด้วย
ฟังดูมันมีเงื่อนงำแปลกๆนะคะ ถึงแม้ครอบครัวจะยอมความไปแล้วก็ตาม
ครับผม นั่นแหละครับที่ทำให้คนตั้งคำถามเยอะมาก แล้วก็ไม่ใช่แค่คนเดียวไงครับ
ใช่ค่ะ ยังมีอีกคน คุณโจชัวดีน อดีตผู้ตรวจสอบคุณภาพ แต่คนนี้มาจาก Spirit Aerosystems ซึ่งเป็นบริษัทที่ผลิตชิ้นส่วนให้ Boeing อีกที
ถูกต้องครับ คุณดีนเนี่ยเขาหยิบยกข้อกังวลเรื่องความบกพร่องในการผลิตชิ้นส่วนของรุ่น 737 MAX ขึ้นมา อย่างเช่น การเจาะรูที่ไม่เหมาะสม ไม่ได้ตามสเปค
แล้วเขาก็โดนไล่ออกหลังจากนั้น
ครับ โดนไล่ออก แล้วเรื่องที่น่าตกใจกว่านั้นคือ เขาเสียชีวิตกระทันหันเลยในเดือนพฤษภาคม 2024 อายุแค่ 45 เอง จากการติดเชื้อที่รุนแรงแล้วก็เร็วมากๆ คือเป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ B แล้วก็ติดเชื้อ MRSA ด้วย
โห สองคนติดติดกันเลยนะคะ ในช่วงเวลาไล่เลี่ยกัน และทั้งคู่ก็มีปัญหากับบริษัทอยู่ด้วย
ใช่ครับ มันเลยอดคิดไม่ได้ว่ามันผิดปกติเกินไปหรือเปล่า
น่าขนลุกจริง ๆ ค่ะ แล้วยังมีคนที่ยังมีชีวิตอยู่อย่างคุณแซมซาเลพัว วิศวกรคุณภาพของโบอิงเองเลย คนนี้ก็ยังออกมาให้ข้อมูลอยู่
ครับ คุณซาเลพัวนี่เขาเน้นไปที่ข้อกังวลเรื่องกระบวนการผลิตและประกอบเครื่องรุ่น 787 กับ 777 เลยนะ เขาอ้างว่ามีการใช้แรงแบบแรงมหาศาลเลย เพื่ออัดชิ้นส่วนลำตัวเครื่องบินที่ไม่พอดีกันให้มันเข้าที่ แล้วก็มีการอุดช่องว่างแบบไม่ถูกต้อง ซึ่งเขากังวลว่ามันอาจจะส่งผลต่อโครงสร้างในระยะยาวได้
แล้วเขาเจออะไรบ้างคะหลังจากออกมาพูด
โอ้โห ตามที่เขาเล่านะครับ คือเจอการตอบโต้หนักมาก ทั้งถูกย้ายงาน กีดกันออกจากการประชุม ขู่ว่าจะไล่ออก
จริงเหรอคะ
ครับ แล้วยังมีเรื่องที่หัวหน้าโทรมาต่อว่ารุนแรงนาน 40 นาที แล้วก็ที่หนักเลยคือ พบว่ายางรถยนต์ตัวเองถูกเจาะโดยเจตนาด้วย
ไม่น่าเชื่อเลยค่ะ
ครับ เขาไปให้การต่อวุฒิสภาสหรัฐเมื่อเดือนเมษายน 2024 นี้เอง เล่าถึงสิ่งที่เขาเรียกว่าเป็นวัฒนธรรมองค์กรที่เน้นแต่จะเร่งผลิตให้ทันกำหนดจนแบบไม่สนความปลอดภัย แล้วก็พยายามปิดปากคนที่ออกมาเตือน
แล้วทางโบอิงว่าไงคะ
โบอิงก็ปฏิเสธข้อกล่าวหาทั้งหมดนะครับ แล้วก็พยายามจะบอกว่าข้อกังวลของคุณซาเลพัวไม่ถูกต้อง คือพยายามลดทอนความน่าเชื่อถือของเขาไป ตอนนี้ FAA หรือสำนักงานบริหารการบินของสหรัฐก็กำลังสอบสวนเรื่องนี้อยู่
มันเหมือนเป็น pattern เลยนะคะ คือใครออกมาพูดเรื่องความปลอดภัย ไม่ว่าจะเป็น 737 MAX 787 777 ก็ดูเหมือนจะเจอผลกระทบด้านลบกลับไปหมดเลย
ครับ มันสะท้อนความตึงเครียดเรื่องนี้จริง ๆ นะครับ ระหว่างเป้าหมายการผลิตกับเรื่องความปลอดภัยคำให้การของคุณซาและพัวนีชี้ไปที่แรงกดดันเรื่องกำหนดการผลิต แล้วก็เหมือนกับว่าฝ่ายบริหารเองก็พยายามจะมองข้ามข้อกังวลพวกนี้ไป
ทีนี้พอกลับมามองอุบัติเหตุล่าสุดของ Air India AI 171 ซึ่งเป็นเครื่อง 7878 ตกหลังขึ้นบินไม่นาน ตอนนี้ก็ยังไม่ทราบสาเหตุแน่ชัด ต้องรอผลวิเคราะห์กล่องดำ
ใช่ครับ ถึงแม้ว่า 787 เนี่ยจะมีประวัติความปลอดภัยที่ดีมาตลอดนะ ก่อนหน้านี้ แล้วก็ยังไม่มีหลักฐานอะไรที่เชื่อมโยงโดยตรงเลยกับอุบัติเหตุครั้งนี้ แต่ว่าข้อกังวลที่ผู้เปิดโปงอย่างคุณบาร์เน็ตแล้วก็โดยเฉพาะคุณซาและพัวหยิบยกขึ้นมาเกี่ยวกับกระบวนการผลิตของรุ่น 787 นี่แหละครับ มันเลยกลายเป็นประเด็นที่มองข้ามไม่ได้เลยในตอนนี้
ก็คือเป็นรุ่นเดียวกันกับที่มีการแจ้งเตือนปัญหาพอดี
ครับผม มันเลยเกิดคำถามขึ้นมาว่าไอ้ปัญหาที่เขาเคยเตือนไว้เนี่ยมันอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องหรือเปล่า ถึงแม้ว่าปกติแล้วสาเหตุอุบัติเหตุมันจะซับซ้อน อาจจะมาจากปัจจัยอื่น การปฏิบัติงาน ปัจจัยมนุษย์อะไรก็ว่าไป แต่ประเด็นเรื่องการผลิตที่ถูกกล่าวหาเนี่ยก็ต้องตรวจสอบกันให้ละเอียดเลยครับ
ค่ะ สรุปจากที่เราคุยกันมาทั้งหมดนี้ ก็เห็นภาพที่น่ากังวลจริง ๆ นะคะ ทั้งเรื่องการเสียชีวิตแบบมีเงื่อนงำของผู้เปิดโปงสองคน การตอบโต้คนที่ยังออกมาพูด แล้วก็ข้อกังวลเรื่องความปลอดภัยของเครื่องบินหลายรุ่นเลย โดยเฉพาะ 787 ที่เพิ่งเกิดเหตุร้ายแรงไป
ครับผม และนี่ก็อาจจะเป็นคำถามสำคัญที่เราอยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ลองคิดกันต่อนะครับ คือในขณะที่การสอบสวนยังดำเนินไปเนี่ย เหตุการณ์ทั้งหมดนี้มันสะท้อนให้เห็นถึงความท้าทายลึกๆ หรือเปล่า ในการรับฟังเสียงเตือนเรื่องความปลอดภัยภายในองค์กรใหญ่ ๆ แบบนี้
แล้วเราควรจะให้ความสำคัญกับคำเตือนของผู้เปิดโปงเหล่านี้ มากน้อยแค่ไหน เพื่อป้องกันโศกนาฏกรรมในอนาคต ก็น่าคิดตามจริง ๆ ค่ะ